สวัสดีค่ะ IKKIMPIM นะคะ คลิปนี้พิมก็จะมาแนะนำตัวในฐานะพี่ z cool จากแบรนด์ lolane ค่ะ ซึ่งพิมก็จะคอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเส้นผมนะคะ ตลอดทั้งปี 2015 ค่ะ รวมไปถึงอัปเดตเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเส้นผมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดแต่งทรงผม การทำสีผม แล้วก็การบำรุงผมค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมก็สามารถ inbox เข้ามาหาพิมในแฟนเพจได้นะคะ หรือจะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้ค่ะ และคลิปนี้นะคะพิมก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตสีผมแห่งปี 2015 ค่ะ รวมถึงแนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทำสีผมนะคะ ว่าแต่ละแบบนั้นทำแล้วออกมาเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็สามารถเข้าไปชมได้ในคลิปเลยค่ะ
สีแรกแห่งปีก็คือสีแดง หลายคนคงคิดว่าสีนี้ดูแรงเกินไป แต่สีแดงก็มีให้เลือกหลายเฉดสีนะคะ รวมถึงสีแดงประกายต่างๆด้วย การเลือกเฉดสีแดงก็ต้องเลือกให้เข้ากับสีผิวและลุคของตัวเองค่ะ รับรองว่าสวยเกิดอย่างแน่นอน สีที่2ก็คือสีน้ำตาลเข้มนะคะ สาวๆที่อยากเปลี่ยนลุคให้ตัวเองดูหวานขึ้นเลือกสีน้ำตาลเข้มสุดคลาสสิกแบบนี้ รับรองว่าไม่พลาดแน่นอน เพราะไม่ว่าปีไหนสีนี้ก็ฮิตอยู่เสมอ สีน้ำตาลเข้มจะทำให้คุณดูสวยอย่างธรรมชาติ และที่สำคัญนะคะ สีนี้เหมาะกับทุกสีผิวเลยค่ะ สำหรับสีที่3นะคะก็คือสีบรอนซ์ สีนี้ยังฮิตตลอดกาลเช่นกัน จะเรียกได้ว่าเป็นสีประจำตัวสาวเซ็กซี่เลยก็ว่าได้ สำหรับใครที่อยากทำสีนี้อยู่พอดี ปีนี้จัดได้เลยนะจ๊ะ สำหรับสาวผิวขาวก็สามารถเลือกสีบรอนซ์ที่สว่างๆได้ แต่ถ้าผิวสีน้ำผึ้งจางๆแบบสาวไทยทั่วไปแล้วก็ควรลงสีบรอนซ์ที่เข้มขึ้นมาหน่อยก็จะดูสวยขึ้นค่ะ สีถัดมาคือสีบรูเน็ตหรือสีน้ำตาลเข้มเป็นอีกหนึ่งเฉดสีที่กำลังมาแรงมากๆในปี 2015 นี้ ซึ่งสาวไทยบ้านเราเหมาะมากๆสำหรับสีนี้นะคะ เพราะว่าสีนี้เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆดูสวยอย่างธรรมชาติ แต่แฝงไปด้วยเสน่ห์อย่างเต็มเปี่ยม ใครที่อยากจะสวยแบบธรรมชาติ แต่ไม่อยากทำผมดำแล้วก็ลองเลือกสีบรูเน็ตสิคะ รับรองว่าไม่เอาแน่นอน สีสุดท้ายก็คือสีดำนั่นเอง Back to basic กันบ้าง สีดำกลับมาร้อนแรงอีกครั้งสีนี้ให้ความเรียบง่ายแต่สวยหรูไปในตัว สาวมั่นคนไหนที่แต่งหน้าเก่งๆ ฟาดปากสีสดไปเลยจ้า บอกได้คำเดียวว่าชนะเลิศ ต่อมาเรามาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมกันบ้างค่ะ ผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมมี 3 แบบได้แก่แบบชั่วคราว แบบกึ่งถาวร และแบบถาวรค่ะ แบบชั่วคราวได้แก่สเปรย์ฉีดเพื่อเปลี่ยนสีผมในทันที สระแล้วหลุดเลย เหมาะสำหรับงานชั่วคราว เช่น งานกีฬาสีหรืองานรับปริญญาค่ะ แบบกึ่งถาวร หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า แว็กซ์ ครีมเปลี่ยนสีผมที่มีสีสันสดมากๆ ครีมจะเคลือบเส้นผมด้านนอก สระแล้วจะค่อยๆหลุดออก แบบนี้เหมาะแก่การเติมประกายผมที่ฟอก หรือผมที่สว่างมากๆค่ะ แบบถาวร คือแบบที่ทำแล้วติดถาวร สระกี่ครั้งก็ไม่หลุด นอกจากจะตัดผมอย่างเดียว ผลิตภัณฑ์เป็นเนื้อครีมที่ต้องผสมไฮโดรเจนเข้าด้วยกัน แบบนี้นิยมทำในร้านเสริมสวย ราคามีทั้งถูกจนถึงแพง แตกต่างกันที่ตัวบำรุง ข้อดีก็คือมีสีสันให้เลือกมากกว่าแบบอื่นๆ และสามารถผสมได้ตามเทคนิคของแต่ละคน แต่ในปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมแบบโฟมออกมา เพื่อให้สาวๆสามารถทำผมเองได้ที่บ้านอย่างสะดวกสบาย จุดเด่นคือทำง่ายเหมือนได้สระผมเองที่บ้าน ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ทำสีผมบ่อยๆ หรือคนที่มีผมสีสว่างระดับ 5 และสำหรับคนที่ไม่เคยเปลี่ยนสีผมเลย หากลงด้วยโฟมสีที่ออกมาจะเป็นประกาย ไม่ได้เหมือนตามหน้ากล่องที่เราซื้อมานะคะ สุดท้ายนี้การเลือกผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมก็ขึ้นอยู่กับสภาพเส้นผม และความสะดวกของแต่ละคนนะคะ
กันบ้างเอ่ยสำหรับสีผมในปี 2015 เลือกสีไหนกันไว้คะสำหรับพิมก็เลือกเป็นสีแดงละกัน แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะทำสีแดงสวยไหมนะคะ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะ ก็ยังไงใครที่จะเปลี่ยนสีผมนะคะ อย่าลืมเลือกให้เหมาะกับสีผิวของตัวเองเนาะ และใครที่ไม่รู้ว่าจะทำสีอะไรนะคะ พิมแนะนำให้ทำสีน้ำตาลเข้มก็ได้นะคะกำลังอินเทรนด์แล้วก็ทำให้ดู soft ดูหวานแล้วก็สุภาพด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามชม ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ก็กดได้ข้างล่างเลยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ